สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บเมล็ดกาแฟนะคะ ที่พ่อปู่ปลูกไว้ตั้งแต่ปี 2512 2513 นะคะ ประมาณ 50 กว่าปีมาแล้ว นี่เมล็ดกาแฟกำลังสุกเลยค่ะ ต้นกาแฟต้นนี้ต้นใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามีการตัดแต่งกิ่งไว้ค่ะ ก่อนจะมาทำทุเรียนก็จะเป็นสวนกาแฟมาก่อนนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บเม็ดกาแฟเพื่อนำไปตากแห้งแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ ไปบดชงเป็นกาแฟไว้ดื่มนะคะที่โคราช เพราะว่าคุณกุ้งเขาติดกาแฟมากๆเลยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ เม็ดกาแฟที่มันร่วงอยู่ข้างล่างนะคะ มันเกิดเป็นต้นขึ้นมา เราก็จะนำไปปลูกที่โคราชนะคะ ไว้เก็บกาแฟมีสวนกาแฟเล็กๆนะคะ ก็คือมีไม่กี่ต้นละค่ะ เอาไว้ชงกาแฟกินในสวนนะคะ ได้บรรยากาศไปอีกค่ะ นี่ค่ะต้นกาแฟที่เราถอนไว้ โอเคค่ะ